ไปเตรียมหนังสืออ่าน
ไม่เพาะย้อนซื้อใครไม่เพาะ
เป็นสองสีคือตรงบริเวณหัวหนึ่งคู่
เห็นภาพบางคนอาจจะจำได้นะคะ เพราะว่าทุ่งแสงตะวันเคยไปถ่ายทำเรื่องราวของโรงเรียนบ้านจรุแขวะ โรงเรียนชื่อแปลกแห่งนี้ที่จังหวัดสุรินทร์มีกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ค่ะ เด็กนักเรียนนะคะ ได้เอาหนังสือจากห้องสมุดเนี่ยไปให้ลุงป้าน้าอาพี่ป้าพ่อแม่อ่านถึงบ้าน เพื่อส่งเสริมให้อ่านหนังสือกันมากๆ จะได้มีความรู้ กิจกรรมที่มีคุณค่านี่เอง คนสนใจแล้วก็ให้การสนับสนุนกันเยอะเลยค่ะ พากันบริจาคหนังสืออุปกรณ์การเรียนการสอน รวมทั้งทุนการศึกษาไปที่โรงเรียน และวันนี้ทุ่งแสงตะวันก็กลับไปที่โรงเรียนบ้านจรุแขวะอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีคนกลุ่มหนึ่งเขาใช้ชื่อว่ากลุ่มเพื่อนรักสีน้ำไปที่นั่นพร้อมกับอุปกรณ์การวาดรูปนะคะ จะทำให้เด็กๆสนุกและมีความสุขแค่ไหน เดี๋ยวแอม เด็กชายสุรศักดิ์กงจักรอยู่ชั้นป.5 จะเป็นคนเล่าให้ฟัง เพื่อนๆเขานินทาแอมว่าร้องเพลงเก่ง แล้วก็ร้องเพลงเพราะมาก ไปพิสูจน์กันเลยค่ะ
ความรู้สึก ที่ฉันเก็บไว้นานแสนนานไม่ต้องการ ที่จะบอกให้เธอ ได้รู้ วัยรุ่นปลอดใส สมัยสอบไงเมียนมอเตอร์ไซค์จีรัวแต่เคลียเวียเมียนต้องจู เวียเมียนต้องเจียสลับตูเรเคลียดัลเวเลียนอง
วันนี้โรงเรียนบ้านจรุกแขวะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ พี่ๆน้าๆคุณลุงคุณป้าจากกลุ่มเพื่อนรักสีน้ำเดินทางจากกรุงเทพมาเยี่ยมถึงโรงเรียน เด็กๆตื่นเต้น เพราะมีอุปกรณ์สำหรับการวาดรูปมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
กับผม
ในนามตัวแทนของนักเรียนและก็ พี่น้องประชาชนชาวบ้านจรูกแขวะทุกท่าน ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับรู้สึกดีใจ
นอกจากอุปกรณ์การวาดรูปสีน้ำแล้ว
และได้ รับเกียรติเป็นอย่าง
ยังมีหนังสือ
ท่านผู้มีเกียรติ
อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์การเรียนการสอนอื่นๆด้วยค่ะ
นักเรียนและ พี่น้อง
ดิฉันในนามของตัวแทนเพื่อนรักสีน้ำนี้นะคะ รู้สึกยินดีมากที่วันนี้ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนจรูแขวะ
กลุ่มเพื่อนรักสีน้ำ คือกลุ่มพี่ๆน้าๆคุณลุงคุณป้า ที่ใช้เวลาว่างจากงานประจำ มารวมกลุ่มกันวาดรูป จัดนิทรรศการ และนำเงินที่ได้จากการขายรูปวาด
รูปภาพสีน้ำ การวาดรูปสีน้ำมันนะคะหรือว่าวาดลงบนกระเบื้อง
มาทำกิจกรรมต่างๆรวมทั้ง
ตลอดจนการจัดลูกไม้นะคะซึ่งเป็นสถาบันที่มีครูและอาจารย์
การซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์สำหรับการวาดรูป และทุนการศึกษา
เด็กชายจักรินพูดเพราะ
มามอบให้เด็กๆ ที่โรงเรียนบ้านจรูกแขวะด้วยค่ะ
เด็กหญิงชีพกมลตรงตามคำครับ
สีน้ำที่จะมาให้พวกหลานในวาดวันนี้นะครับเราจะมี
เวลาที่เด็กๆรอคอยมาถึงแล้วค่ะ
อันนี้ สีนะ เหมือนเป็นสีอะไรไหมครับ ไล่ดิ จากบนเนี่ยจากซ้ายมือลงนะสีอะไรเอ่ย แล้วก็ แดงแล้วก็สี แล้วก็ข้างล่าง เอาเดี๋ยวหนู
ก่อนลงมือวาดรูป
จับดูนะห้ามบีบจับไปเฉยแล้วส่งไป
อาจารย์โกศลพินกุล
ส่งมาที่
หรือลุงโกศลของเด็กๆแนะนำให้แอมและเพื่อนๆ
ส่งดูห้ามบีบนะ เดี๋ยวมันร้อง
รวมทั้งพี่ๆป.6 รู้จักสี
เราก็เอาตึ
และอุปกรณ์ค่ะ
เอาสีมาใส่ถม เอาตึมาละลายสีอันนี้เรียกว่ากระดาษที่นี่เรียกอะไรกัน กระดาษแม่คงไม่เรียกว่า paper นะ <laughs> กระดาษเห็นไหมเอาส่งไปดูที่จับเพื่อเป็นบุญตาบุญมือนะ ไม่ได้จับเปล่าได้ลุงจะถามปัญหาว่าจับแล้วมันเป็นยังไง จับ ตะกี้หนูสังเกตไหมกระดาษนั้นมันมีอยู่สองด้าน สังเกตไหมครับ ด้านหนึ่งมันเป็นไง ครุขระไม่ใช่ขรุขระนะขรุขระนะ ด้านหนึ่ง เรียบโอ้โหความสังเกตยอดเยี่ยมเลยสมมติว่าลุงจะ ระบายสีก็เอาผู้กันอันนี้น้ำ ลืมมาแล้วน้ำอะไรตะกี้ ถ้าน้ำตื้อมากในสีนะ สีก็จะเหลวตามตื้อเพราะความแตกต่างถ้าเรา ใส่ตื้อไปมากสีก็เหลว นะใส่ตื้อไปน้อยสีก็เข้ม นะเพราะถ้าเราต้องการยังไงก็ว่าไปตามนั้นดอกไหนนะ กุหลาบโอเคดอกกุหลาบนะครับทุกคนมองเห็นนะดอกกุหลาบนะ
ลุงโกศลมีรูปวาดสวยๆจากสไลด์มาฝากเด็กๆค่ะ
ดอกกุหลาบนี่คือใช้สีน้ำที่ลุงบอกอะนะที่นี่เรียกอะไร บ้านลุงเรียกดอกตะแบกที่นี่มีไหม นี่ทะเลเคยเที่ยวทะเลไหมท่านแรกขอแนะนำที่เดี๋ยว
นอกจากลุงโกศลแล้ว
มาวาดรูปให้หลานดูนะ
ยังมีครูนุกูลครูพรชัย
อาจารย์พรชัย
และครูบรรลุจากกรุงเทพมาร่วม
นะเริ่มทำ
ถ้าว่า
ทีมแนะนำเด็กๆวาดรูปด้วยค่ะ
วางตั้งอย่างนี้นะครับ มันจะไหลนะครับและถ้าเราเขียนแห้งเกินไปเนี่ย
รู้จักสีและกระดาษ
เอาน้ำระบายไปก่อน
รวมทั้งภาพวาดสวยๆจากสไลด์
น้ำ
แอมและเพื่อนๆแทบอดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนจะลงมือเล่นสี ดูวิธีและเทคนิคการวาดรูปสีน้ำอย่างง่ายก่อนนะคะ
นะตอนนี้ตะกี้ กระดาษเปียกๆอยู่ใช่ไหมครับ ก็เอาสีเปียกๆลงไปบนกระดาษเปียกๆนะเราเรียกว่าระบายสีเปียกๆลงบนพื้นเปียกๆเอาเขียวเลย
แอมชอบวาดรูปอยู่แล้วค่ะ
ตรงนี้
ได้เรียนการวาดรูปด้วยสีน้ำอย่างใกล้ชิดอย่างนี้ก็ถูกใจไปเลยสิคะ
ห่างจาก สีแดงนี่ต้องเว้นไว้หน่อย
คืออย่างนี้นะหนูเข้าใจหรือยังนะครับว่าสีน้ำเนี่ยนะครับสีน้ำเนี่ยก็จะต้องเขียนสียังไงก็ต้องเขียนสีอ่อนก่อนนะหนูนะ
ไม่ได้
หลังปล่อยให้สีแห้ง ครูพรชัยรับช่วงต่อค่ะ
ทำต้นไม้นี่ต้นไม้เพราะ ลงสีเขียวอ่อนๆไว้ก่อนนะสีเขียวอ่อนๆก่อนนะมันจะเป็นต้นไม้ ที่เราลงไว้ก่อนก็เป็นท้องฟ้าเห็นไหมท้องฟ้าสีสวยไหม
ถ้าหนูจะใส่สีลงไปในขณะที่พื้นยังเปียกอยู่ นะครับพื้นยังเปียกอยู่แล้วคุณครูพรใจก็ใส่ซ้ำๆลงไปต้องมีเนื้อสีทำให้ดูรอยนะ
ครูนุกูลรับช่วงสุดท้ายค่ะ
มันอ่อนเพราะมันโดนแสงเห็นไหมครับ นี่เวลาก็ทาสีต้นมันเอาใหม่ สีเขียวข้างหน้า ไปประมาณนี้ อาจารย์จะมาใส่
ภาพวาดสีน้ำพลังสามัคคีฝีมือคณะครูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ควายหน่อยที่นี่เรียกอะไรนะ ตะไบเหรอ ตะไบ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่แอมและเพื่อนๆจะได้แสดงฝีมือแล้วล่ะค่ะ
ตะไบ ตะไบเหรอ
แบ่งกลุ่มแยกย้ายกันไปหามุมตามใจชอบ
มีรางวัลนะครับสำหรับแขก
พี่ๆกลุ่มเพื่อนรักสีน้ำตามไปเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำค่ะ
เราสีหลักๆที่เราจะใช้สีเหลืองนะคะ บีบเวลาบีบสีเนี่ยนะคะ บีบตั้งแต่ปลายหลอดเนี่ยไอ้ก้นของหลอดเลยอ่ะ บีบไปตรงๆอย่างนี้ นะคะ
ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สีน้ำสีเทียนสีอะไรทั้งหลาย เราวาดเพราะเรามีความสุขเราอยากวาดไม่มีอะไรเสียหรอกค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีกิ่งแยกแยกแยกออกมาเยอะเลย
ถ้าพอแล้วก็พอหยุดนะคะ เดี๋ยวมันจะมากไปอ่ะลองเอียงดู เอียงกระดานดูคะ มันจะไม่ค่อยไหล นี่อันนี้ไหลเห็นไหมคะ พอไหลแล้วพอแล้วพอแล้วหยุดวางแบนรอแห้งนิดนึง
แรกๆ บางคนยังกล้ากลัวกลัวค่ะ
ได้ทุกอย่างไม่ต้องกลัวเลย
สวยแล้วค่ะไม่ต้องลบสวยแล้วเลย ต้นไม้มันขึ้นแทรกกันเล็กๆน้อยๆ
แม่ๆ มาเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆ ส่วนน้องอนุบาลมาเป็นกองเชียร์ให้พี่ๆค่ะ
ท้องฟ้าสีอะไรเมื่อกี้ลงน้ำก่อนใช่ไหมคะอาจารย์ลงน้ำเรียบลองสิ
ภาพวาดฝีมือเด็กๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ แค่เริ่มวาดเท่านั้นนะคะกำลังใจมากันมากมายเลยค่ะทั้งเด็กเล็กเด็กโตคุณแม่คุณน้าคุณป้ามารุมดูกันใหญ่เลยแต่ว่าฝีมือจะเป็นยังไงต้องรอพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนเพิ่งวาดสีน้ำครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตฝีมือจะเป็นยังไงต้องไปดูกันรวมทั้งฟังคำวิจารณ์ด้วยค่ะ ได้วาดรูปเล่นสี
อันนี้เหมือนกันนะคะ
และมีคำแนะนำดีๆ
นี่คือชั้นสีออกใช่ไหม
จากพี่ๆกลุ่มเพื่อนรักสีน้ำ
เราระบายให้หมดไม่ต้องกลัว
เด็กๆเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ระบายไปเลยจ้ะ ต้นไม้สีอะไรระบายพื้นไปก่อนเลย เราไม่ต้องกลัว
คณะครูโรงเรียนบ้านจรุแขวะก็ได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการสอนศิลปะสำหรับเด็กและฝึกฝีมือสนุกกับกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
มันมีเงาเงาอยู่บ้าง
กลุ่มนี้เอ๊ะนี่กลุ่มที่เท่าไหร่คะเนี่ย
กลุ่ม2 ค่ะ
กลุ่ม 2โหกลุ่ม2มีแต่ท้องนาและต้นไม้ พี่ๆกลุ่มเพื่อนรักสีน้ำ
เด็ดเด็ดเด็ด
คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
ใช่ไหมคะ
พี่หนุ่ยลูกศิษย์กลุ่ม2เป็นยังไงบ้างดูแววแล้วค่ะ
โอ้ยมีดีหลายคนเลยค่ะเขาเก่งทุกคนนะคะแต่
เหรอคะ ไม่น่าเชื่อว่าครั้งแรกในชีวิตนะพี่
ใช่ค่ะถ้าวาดไปเรื่อยๆเขาก็จะเข้าใจสีน้ำแล้วก็จะวาดได้ดีขึ้นเรื่อยๆแน่ อันนี้เด็กๆยังแบบไม่รู้ไม่เข้าใจสีน้ำอยู่นิดหน่อย
แล้วพี่หนุ่ยเหนื่อยไหมคะหรือสนุกดี
สนุกดีค่ะ <laughs> สนุกดี
มีลูกสาวมาด้วยลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวกับลูกชายคนนึง
อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหน
เนี่ยค่ะเล่นลูกชายเล่นปิงปองอยู่ลูกสาวเนี่ย <laughs>
กำลังจินตนาการ ท่าทางเขาก็สนุกกันดีนะคะ
ค่ะ
ตอนดูเขาอ่ะคุณครูเขาวาดกันง่ายๆพอมาวาดจริงๆแล้วเป็นไงบ้างล่ะครับแอม
ยากครับ
น้องแอมครับ
ครับ
น้องแอมจะวาดอะไรอยู่ตอนนี้
ดอกบัวครับ
เหรอนี่ใบมันใช่ไหม
ครับ
พี่นกว่าชั่วโมงวาดเขียนวันนี้จะไม่เหมือนชั่วโมงวาดเขียนตอนเรียนปกติในห้องเรียนน่ะจริงไหมคะ
จริงครับ
ต่างกันยังไงล่ะ
แต่ก่อน ลงสีไม่เหมือนอย่างนี้แล้วที่มาลงอย่างนี้ แบบมันยากครับ
มันยากกว่า
ครับ
แล้วดูรวมๆแล้วเป็นยังไงบ้าง ชอบแบบนี้หรือชอบแบบก่อน
ชอบแบบนี้ครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันสวยดี
มันสวยดี สีและน้ำรวมกันเป็นรูปวาดของเด็กๆมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จแล้วนะคะ
มองออกไป รอบๆตัว ดอกไม้ที่ยังเบ่งบาน หากจะหวานอี อีกหน่อยเพิ่มสีอีกเล็กน้อยเพื่อคอยให้เธอชื่นชม เพราะเพียงเธอบอกฉัน บอกรักผ่านสายลม ให้วาดสีกระจ่างเปิดใจฉันให้ใสสว่าง เปิดหนทางให้รักนั้นพาเราไป สู่ดวงตาดวงดาวหรือพระจันทร์ ต้นไม้ตัวฉัน หรือเธอ เปิดใจยิ้มให้มือเขียน แต้มสีเลิศเลอ อยากขอบคุณหัวใจของเธอ เปิดใจรักให้แท้จริง สู่ดวงตาดวงดาวหรือพระจันทร์ ต้นไม้ตัวฉัน หรือเธอ เปิดใจยิ้ม ให้มือเขียน แต้มสีเลิศเลอ อยากขอบคุณหัวใจของเธอ เปิดใจรักให้รู้จริง
ต้องพาต้องไปดูด้วยนะ ตอนนี้ค่ะลูกใครอยู่ตรงไหนบ้างคะ ลูกใครอยู่ตรงไหน ลูกหนูอยู่ตรงไหน อยู่ทางนู้นเดี๋ยวไปดูแล้วเนี่ย นี่ลูกหนูเหรอ
ครับ
ลูกสมศักดิ์เหรอเอ้ยแจ๋ว ไอ้นั่นนี่อะไร
แมงปอครับ
แมงปอเจ๋งเจ๋งเจ๋งรูปนี้ก็สวยรูปนี้ของใคร แอมชวนเดินดูผลงานฝีมือตัวเองและเพื่อนๆค่ะ
ลูกเขายังไม่
รัตนาพร แล้วกลุ่มของหนูมีอันไหนอีก
จากตรงนี้ไปถึงนู่น
ของสวีเหรอ
ทุกคนลองดูนะครับ ทุกคนดู สุพจน์เป็นคนที่จัดภาพนะครับ คือตัวเองเนี่ยจะคิดจะจินตนาการแล้วก็จัดวางภาพอะไรเนี่ย ตรงนี้คุณครูขอชมนิดหนึ่งว่าเรารู้จักการจัดอะไรที่ไม่ซ้ำกันมากนักนะครับ
มีคำแนะนำดีๆและข้อเสนอแนะ
ระหว่างความ สมดุลกันนะครับ เราอาจจะใส่เข้าไปเห็นไหม
จากครูนุกูลและเพื่อนๆค่ะ
ว่าซ้ายขวาอะไรเนี่ยคุณครูจะแนะนำนิดหนึ่งนะว่าถ้าเราจะให้อ่อนหรือแก่นะครับ ก็จะทำให้มีความไกลมากกว่านี้อีก
เด็กชายสุภชัยเหมือนกัน สีน้ำเนี่ยมันจะต้องมีรู้สึกว่ามันใสใช่ไหมแต่นี้ตรงนี้มันดูเราพยายามจะทำเมฆแต่นี้เราช้ำไปหน่อยตรงที่เราเช็ดหรือเราถูพู่กันก็ไม่รู้ตรงเนี้ย น้องจำไอ้นี่ไว้อย่างหนึ่งนะ สมมติว่าในโรงเรียนเนี่ย อาคารที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยที่อยู่ในที่มืดของจริงมีใช่ไหมฮะ มันจะดูมืดกว่าส่วนที่อยู่ข้างนอกที่โดนแสงแดด
เราทุกคนสังเกตดูให้ดีนะครับทุกคนสังเกตให้ดูว่ารูปของสุรศักดิ์เนี่ยฮะมุมมองเนี่ยก็จะมองเหมือนกับมองจากข้างบนลงไปข้างล่าง หรือว่าเหมือนกับมุมนกมองนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะมีจินตนาการในการมองเห็นไหมครับจะแตกต่างกับ รูปทั้ง3อันนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันนี้ขอชมนิดหนึ่งว่าเรามีมุมมองที่แปลกไปจากคนอื่นนะครับ รูปต่อไปของใครครับ
วันนี้เป็นวันที่เด็กโรงเรียนบ้านจรุแขวะจังหวัดสุรินทร์มีความสุขค่ะ
คุณใช่ไหมครับ ของพี่คุณ พี่คุณเนี่ยนะฮะ
เพราะได้รับโอกาส
สังเกตดูให้ดี ทุกคนดูให้ดีนะ
พร้อมคำแนะนำดีๆ
ว่า
จากพี่ๆน้าๆคุณลุงคุณป้า
ไอ้วิธีการของการเอาสีหยอดลงไปในน้ำเนี่ยนะครับ
กลุ่มเพื่อนรักสีน้ำ เป็นโอกาสดี
บางทีเนี่ย ไอ้ที่เราสร้างขึ้นไปเนี่ย
ที่เด็กๆได้สัมผัสสิ่งใหม่
มันอาจจะมีการ
ได้เล่นสี
น้ำหนักหรือว่าอะไร
และวาดรูปอย่างสนุกสนาน
ว่า
และมีอิสระ
มันจะ หนักหรือเอลงมานี้นะครับ
วันนี้แอมและเพื่อนๆมีความสุขและสนุกมากเลยนะคะได้รู้จักตัวเองอีกด้านหนึ่งก็คือจากฝีมือการวาดภาพสีน้ำนั่นเองถ้าหมั่นฝึกฝนไปเรื่อยๆก็คงจะเก่งขึ้นแล้วก็วาดภาพอย่างมีความสุขนะคะนึกๆแล้วคงต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างกลุ่มๆพี่ๆเพื่อนรักสีน้ำที่มาให้ความสุขและความสนุกแก่เด็กๆค่ะ กิจกรรมท้ายรายการวันนี้ขอตอบจดหมายแฟนๆนะคะเขียนกันมามากมายแต่ว่าวันนี้คัดตอบแค่2ฉบับเพราะว่าเวลาน้อยค่ะจดหมายฉบับแรก เป็นของน้องๆชุมนุมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโรงเรียนสุนทรภู่พิทยาจังหวัดระยองค่ะเขียนมาบอกว่าวันที่ 26 มิถุนายนซึ่งก็คือวันนี้ทางชมรมของน้องมีกิจกรรมมากมายเกี่ยวกับการช่วยอนุรักษ์ปลาพยูนอยากให้พี่ๆไปเยี่ยมชมถ้ามีโอกาสจะแวะไปแน่นอนค่ะ อีกฉบับหนึ่งนะคะมาจากน้องรัตนาพรมาลาจากจังหวัดอุบลราชธานีโน่นค่ะบอกว่าชอบช่วงกิจกรรมท้ายรายการเพราะเป็นเวลาที่ตื่นเต้นคงจะรอคอยการตอบจดหมายสิคะอยากให้ช่วงกิจกรรมท้ายรายการเป็นเรียงความเรื่องทำอย่างไรโรคไข้เลือดออกจึงจะหมดไปจากหมู่บ้านและโรงเรียนของเราเพราะปัจจุบันโรคไข้เลือดออกกำลังระบาดหนักอยากให้เขียนเรียงความเป็นสื่อในการรณรงค์แล้วพี่ๆจะพิจารณานะคะใครมีความคิดเห็นอย่างไรเรื่องกิจกรรมท้ายรายการจะเปิดรับฟังความคิดเห็นในระยะนี้เขียนจดหมายมาโดยด่วนจะได้เป็นกิจกรรมในครั้งต่อไปข้างหน้าค่ะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ